อันนี้เดี๋ยวผมลองเสกแบบเกือบทุกสถานะดูนะทุกคน อันนี้คือผมใส่เรื่อยๆเลยอะ อันนี้อะ จะลองกดดู ได้แล้วเห็นป่ะ เนี่ยดูดิสถานะโคตรเยอะทุกคน อันนี้เสกเต็มเลยมังกรนะ อันนี้เสกช้างสตรอเบอรี่ก็ได้เหมือนกันดูดิ นะครับ แล้วก็สามารถเก็บเงินได้นะ ดูดิเงินเด้งรัวๆเลยทุกคนเห็นป่ะ เนี่ย เงินเด้งรัวๆเลยนะครับ ดิดูเงินดูเงินอะ แล้วก็สามารถเก็บได้ด้วยถือได้ด้วยนะดูดิ นี่เฟี้ยวป่ะเฟี้ยวป่ะ ช้างนะครับผมตัวนี้ในกลุ่มนี้น่าจะขายกันลั่นอยู่นะ โอ้โหตัวนี้นะครับ วางก่อนวางก่อนราคาแพงนะครับผมตัวนี้ เอโยวาด้าเซิร์ฟของ ซี พี ยู นะครับแต่วันนี้นะครับเราจะจัดซีแมปของ Steal a Brainrot กันอีกครั้งนะครับผมซึ่งสคริปต์ตัวนี้เนี่ยนะมันเป็นสคริปต์แบบว่าเรียก feel ยังไงเสกอะไรแบบนี้อ๋อนะครับเออเรียกว่าเสกตัวแล้วกันตัว brainrot นะครับผม อันนี้ผมพูดก่อนเลยว่าผมเกริ่นก่อนเลยนะว่าตัวเนี้ยมันไม่สามารถที่จะให้คนอื่นมองเห็นได้ หมายถึงว่ามันเป็นทางด้านของคือเป็นแค่ client นะครับผมก็คือแบบว่าเราจะมองเห็นคนเดียวเผื่อบางคนเนี่ยนะอาจจะ คิดว่าเนี่ยมันเป็นของจริง ซึ่งอันเนี้ยผมจะสอน get key ท้ายคลิปนะ อันนี้ผมมารีวิวกันก่อนดีกว่านะครับผมเออประมาณนั้น อ่ะมาดูกันนะครับผม ซึ่งการเสกเนี่ยนะมันสามารถเลือกเสกได้ทั้ง brainrot แล้วก็ตัว brainrot เนี่ยมันจะมีสถานะ แล้วก็มีนิสัยอะไรอีกนะครับผมบอกเลยว่าคุณสามารถเสกแล้วไป act เพื่อนแบบชิวๆได้เลยนะครับผมโอเคนะ เดี๋ยวผมจะทำการขายขายตัวละครบางอย่างทิ้งไปก่อนแล้วกันนะทุกคนเออพวกตัวกะกะเออแต่ว่า ผมต้อง rebirth อะทุกคนผมอาจจะต้องขายหมูนะ อันนี้ผมจะเลือกเป็นทางด้านของ เอ่อ strawberry elephant แล้วกัน เพราะว่าในกลุ่มเขาขายกันตัวละเป็นหมื่นเลยป่ะ ไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวผมเสกก่อนนะครับผมแล้วก็เอ่อเจ้า เทรนที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือ สิบ บี เพราะว่าแน่นอนว่าตอนนี้ถ้าเยอะสุดนั่นก็คือติดนิสัย สิบ บี นะครับผม สิบ billion เองนะเอ่อ mutant แบบบาดรอสอะไรแบบนั้นได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ ผม เอ้าตัว nerf เหรอทำไมมันได้แค่ครั้งละ หนึ่งจุด สอง นะผมเอาบัตรรอดออกไปแป๊บนึง แล้วก็เก็บตังค์ได้ประมาณนั้นเก็บตังค์ได้ เก็บตังค์ได้นะ แล้วก็เนี่ย ขายขายได้นะขายได้แบบ แล้วก็สามารถถือได้ด้วยนะครับถือได้ คือที่ผมบอกว่ามันเอาไปทำคลิปแบบคุณสามารถทำคลิปใน TikTok เป็นไวรัลโอ้โหวิวเยอะแยะเลยนะครับ คือถ้าคุณเอาไปทำหลอกเด็กอะไรแบบเนี้ยแบบว่า หลอกคนในกลุ่มอะไรแบบนี้ก็ทำได้มันมันแบบ เออเอาเป็นว่ามันค่อนข้างเนียนเลยแหละนะถ้าถ้าใครจะทำอ่ะนะครับผม ควรเห็นปะนะครับ ที่ผมบอกไปว่ามันแบบว่าทุกคนอื่นนะมองไม่เห็นนะครับเผื่อใครไม่เชื่อเห็นไหมว่า อืม มันมองไม่เห็นนะครับผม อันนี้ก็เป็นกาแล็กซี่เจ้า มังกรนะครับ dragon แคนอะไรสักอย่างผมไม่รู้นะ ผมไม่ใช่ ผมไม่ใช่สายนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าผมจะมาพูดชื่อมันถูกอะไรไม่ใช่เรื่องนะครับ เออ เห็นไหม นี่คือมังกรนะ ผมไม่รู้ตลาดเขาขายตัวละกี่บาทนะ แต่ว่าถ้าคุณไปโพสต์ขายแล้วคุณไม่มีของนะคุณซวยนะครับ อาจจะโดนเตะออกจากกลุ่มหรืออะไรแบบนี้นะ ถ้าคุณเอาสคริปต์ของผมเนี่ยไป เออ จะแบบไปจะไปแอคเขาใช่ไหมจะไปโชว์เขาปิดแม่งแล้วก็แบบว่าถ่ายรูป เออราคาเท่าไหร่ครับ ขออนุญาตเช็คราคาอะไรแบบเนี้ย มังกรของแท้ มังกรของแท้นะครับ ราคาเท่าไหร่ ขออนุญาตเช็คในกลุ่มอะไรประมาณนั้น เออ คุณก็วางลง ตัวรวมร่าง แต่ก็กาก กากกว่าไอ้ช้างตัวเดียวอยู่ดีนะทุกคนนะ ใครอยากถ่ายรูป ใครอยากแอคนะ ถ่ายเลยนะครับ screenshot ไปเลยแบบนี้ เอานี้ออกด้วยนะ เออเนี่ย แล้วก็ถ่ายเนี่ยผมเดี๋ยวผมทำไปปกคลิปนะ อันนี้ทุกคนอาจจะโดน clickbait หรือเปล่า ไม่ clickbait หรอกไอ้เหี้ย ก็มันก็คือมันก็เป็นของในคลิปอะนะครับ ผมไม่ได้ clickbait ใครนะ อ่ะ ผมก็ถ่ายมันเนี่ย เออ แล้วก็เอาไปลง เสกได้จริง แล้วก็ เอ่อ อักษรแบบว่าตกใจตึกๆอะไรแบบนี้ เนี่ย ทีนี้คุณก็จะเข้ามาดูละ และสำหรับใครที่เอาคีย์หรือเอาสคริปต์ไม่เป็นเนี่ย ดูคลิปให้จบ ผมพูดตรงๆท้ายคลิปมันมีสอน คุณไม่ดูให้จบกันนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า เออ จะยังไงนะ ดูให้จบนะ ดูให้จบมีสอนนะครับผมประมาณนั้นนะ เจอกัน next time ครับผม let's go โอเค เดี๋ยวผมสอนเอาสคริปต์ก่อนดีกว่าทุกคนนะให้ทุกคนเข้าไปใต้คลิปของคลิปนี้นะครับผมจากนั้นเนี่ยคุณจะเจอกับลิงก์สคริปต์ในคลิปคลิกกดเข้าไปเลยนะแต่พอคุณเอาไปใส่ใน Google แบบนี้แล้วเนี่ยนะ อันนี้แบบที่ยังไม่ทำมาทุกคน แค่คุณทำให้ครบนะ แล้วห้ามเหลี่ยมห้ามอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าคุณเหลี่ยมคือมันรู้เลยอ่ะผมกดให้ดูแล้วผมแบบไม่ทำผมกดผมกดปิดมาเลย เนี่ย มันก็รู้เลยว่าอ่ะเอาไอ้เหี้ยยังไม่ทำนี่หว่านะ please complete the action correctly and don't close the tab this tab too fast นะครับผม ก็คือถ้าคุณทำเสร็จหมดทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ย มันจะให้ unlock content แบบนี้ เนี่ยกด unlock content ไป แล้วจากนั้นพอคุณกด unlock content เสร็จ มันก็กำลัง unlocking ใช่ไหม จากที่คุณ unlocking เสร็จแล้วเนี่ยทุกคนมันจะเข้ามาหน้า link versus แบบนี้ หลังจากนั้นได้คุณทำการกด get link แล้วก็กด open ไปได้เลย แล้วจากนั้นจะทำการเข้าไปหน้า paste bin แล้วคุณก็สามารถกด copy script แล้วเอาไปรันได้เลยนะครับผมโคตรง่ายทุกคนนะ ประมาณนี้นะครับผม มาอย่างแรกเดี๋ยวผมจะมาสอนเอาคีย์ก่อนเลยดีกว่าทุกคนนะหลังจากที่ทุกคนรันเจ้าสคริปต์ตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะหลังจากนั้นเนี่ยคุณกด copy key link ซึ่งจริงๆมันคือลิงก์ Discord ใช่ปะเดี๋ยวผมจะให้สคริปต์ตัวนี้ไปก่อนแล้วพอคุณกดเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้หลังจากนั้นคุณ copy key link ไปแล้วก็เข้า Discord เขาหลังจากนั้นเนี่ยมันจะให้หาคีย์เว้ยไม่ต้องเข้าดิสมันหรอกนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์หาคีย์ให้เลยแล้วจากนั้นเนี่ยทุกคนเข้าไปในลิงก์ได้เลยนะแล้วหลังจากที่คุณเข้าไปในลิงก์เสร็จแล้วเนี่ยนะมันจะได้แบบนี้เว้ยคือหลังจากที่คุณกดลิงก์ get key ใต้คลิปเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยคุณมันจะขึ้นหน้าประมาณนี้ใช่ไหมแล้วคุณกด start ไปก่อนเลย จากนั้นเนี่ยนะอันนี้ผมบอกตรงก่อนว่า เอาลิงก์เป็นแบบว่าลิงก์ versus มานะ แต่ว่ามันจะมีแบบรูทแลบด้วยนะครับ อันนี้ผมอาจจะแปะสองลิงก์เลยประมาณนั้น แต่ว่าผมว่าลิงก์ versus เนี่ยดีสุดแล้ว เพราะว่าเนี่ยผมใช้เดี๋ยวผม get ได้ดูนะ อันนี้ get key นะครับกดเป็นไปแล้วแบบนี้ อันนี้อันนี้ผมมีพรีเมียมนะ อันนี้ก็ต้องเข้าใจกันนิดนึง ถ้าใครที่ไม่มีพรีเมียมอาจจะต้องรอประมาณสิบวิ บางทีถ้ากดไวไปอาจจะรอหนึ่งชั่วโมงเลยประมาณนั้น อันนี้ก็คือผมพูดจริงๆว่าสคริปต์ตัวนี้คือมันมันมันต้องเป็นคนอยากเล่นจริงๆอ่ะทุกคน ควร get ป่ะเพราะว่าเจ้าสคริปต์ตัวนี้คือมันไม่มีอะไรเลย มันก็แค่เอาไว้เสกเอาไว้เก้เอาไว้ act เฉยๆอะเอาไว้ fake เฉยๆอะเออ get ป่ะนะกดไปนะไปสามรอบเสร็จแล้วง่ายเพราะผมมีพรีเมียมนะครับผมพรีเมียมเนี่ยมันวันละสามประมาณสามสิบกว่าบาทมั้งนะ ละสามสิบบาทมั้งกด get a new key ไปแบบนี้แล้วก็หลังจากนั้นจะได้คีย์มาแล้วนะ ซึ่งคีย์มันใช้ได้แค่สิบแปด ยี่สิบนาทีอะนะครับ ประมาณยี่สิบนาที ซึ่งมันแบบคือมองตรงเลยว่าคุณแค่เอามาถ่ายรูปเอามาถ่ายอะไรเฉยๆอะนะครับ เพราะว่ามัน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 ได้เวลาน้อยมากนะครับผมเออหลังจากนั้นคุณสามารถเอาคีย์เนี่ยมาใส่ได้เลยนะทุกคน ซึ่งอันเนี้ยใครที่จะมา copy key ผมไปใส่อันเนี้ยทำไม่ได้นะ เพราะว่าคือคีย์มัน active ได้แค่หนึ่งครั้งนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงกว่าจะลงคลิปมันก็หมดเวลาแล้วทุกคนเออ ถ้าใครมีความพยายามที่จะเอาคีย์ผมไปลองก็เสียเวลาเลยเนาะอันนี้ผมพูดตรงๆนะครับ เห็นไหมอันนี้ก็ได้แล้วนะครับผมก็ประมาณนั้นเนาะประมาณนั้น